โอ้ใหญ่ดีวันนี้ เดี๋ยวจะเป็นหนึ่งมะนาวเด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวพรานภูมิจะจัดเมนูนึ่งมะนาวให้ชมครับ สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ฝนตกครับพี่น้องออกมายามลอบเหมือนเดิมแล้วครับ วันลุ้นกันวันนี้จะหมานไหมนะครับอากาศดีครับยามเช้าครับพี่น้องหลังฝนตกครับ มาถึงจุดแรกครับไว้สามหลังครับย้ายมาใหม่ได้รุ่นอยู่นะครับมันเป็นเกาะกลางน้ำเฉยเลยครับผมก็ไม่เคยมาสักทีครับ เพิ่งรู้มันมีเกาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีต้นไม้อยู่สองสามเกาะเป็นเกาะน้อยๆครับเกาะแค่นี้ แค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเรือเทียบท่าแป๊บนึงครับ เกาะครับผม หลังหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับ มาลุ้นกัน น้ำเย็นเจี๊ยบเลยวันนี้ หุ้ยโอ้ย โอ้อะไรล่ะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ไประวังหลังหลอบรุดเด้อ
ไม่รุดไม่รุดโอ้
อู้ปลานิลใหญ่อู้
โอ้ยใหญ่
<laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
ใหญ่มาไหมช่องยังสวยเนาะ
อู้สองโลกว่านะวัว
เนาะ
อ้วนดา
วนตับด้วย
นั่นแหละ นั่นแหละสวย
โอ้โหเนาะ ล่วงเลยสองหรือไม่ก็โลแปดประมาณนั่นแหละนะครับ
สองโลสองโลนิดๆเลย
เดี๋ยวไปชั่งให้ดูครับ
<laughs> ลงถุงถือว่าได้แล้ว
ว้าว ให้ไปเดี๋ยวไป แช่น้ำไปครับเราก็จะดักหลังนี่เอามาเพิ่มด้านหลังนี่ยัดไปนี่แหละ เพิ่มไปเลย โอ้ใหญ่ดีวันนี้ เดี๋ยวจะเป็นหนึ่งมะนาวเด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวพรานภูมิจะจัดเมนูนึ่งมะนาวให้ชมครับพี่น้องครับ หลังนี้ ไปสามหลังเลยจุดนี้ เงียบครับ มีแต่หอย เอาละมาถึงจุดได้รุ่นอีกจุดหนึ่งครับเพราะว่าได้ปลาบ่อยครับจุดนี้จุดกอไซครับ เป็นไงบ้างวันนี้ เงียบเหมือนเดิมเต่าเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวหลังนี้ครับเคยได้ไปช่อนใหญ่ เคยได้ไปช่อนรุ่นโลเอาไปห่อหมกอร่อยมาก <laughs> ว้าวันนี้ก็เต่าอีกแล้ว โอ้ยเต่าติดทุกหลังเลย รุ่นหลังนี้ครับ ย้ายมาใหม่ยังไม่เคยเข้า วันนี้ก็น้องเต่าอีกแล้วสองเลยสามเลย
เข้าแล้ว <laughs> สามสี่ สี่เลย
โอ้สี่
สามหลังก็เลยเต่าหกตัว โอ้หมานเท้
โอ คักจริงๆเอ้าดู แต่ตัวนี่ โอ้
สี่ใส่ด้วยกันเลย
ย พี่ลึกพี่ลือเต่าพี่น้องเอ้ย มันชุ่มป่าย เอาเอาออกครับปล่อย
ใส่ ใส่เดียวกันเลยนี่แม่โอ้
ดูดูดูนี่ เออมันก็จะเข้าคืนหรอวะนี่ เอาเสียงมันแหละเนาะเขาก็มันก็ไม่ตายหรอกครับเพราะว่า ดักแบบลอยๆไว้ ถ้าดักจมไม่ตายเหมือน ดักไปคืนครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องหลังที่ยี่สิบ ดักปลาช่อนไว้ตื้นๆนะครับ ลุ้นกัน ยังไม่เคยได้สักทีครับจุดนี้เดี๋ยวอาจจะย้ายครับเอาเขียดกิ๊ก
มีอะไรดิ้นไหมพี่
เขียดกิ๊ก <laughs> เดี๋ยวย้ายดีกว่าครับไม่เข้านานแล้ว ย้ายไปเจาะต้นลำพันใส่ดีกว่าเงียบอีกเหมือนเดิมครับ ไม่ได้สักทีเลยเดี๋ยวย้ายครับ ไม่เข้าก็ย้าย ไปเรื่อยๆ ไม่เข้าก็ย้ายครับรอบใหญ่ครับ ยี่สิบหลังวันนี้ก็มีตัวหนึ่งตัวครับอย่างนี้แหละครับดักปลาใหญ่เนาะ ก็ได้ห่างๆครับผมแต่ได้แต่ละตัวก็โอ้โหสุดยอด วันนี้วันนี้ก็รุ่นเกือบสองโลแล้วครับ อ้วนๆเลย เดี๋ยวหลังนี้ย้ายไปใส่ไว้ตรงปลาลำพัน ดักหลังนี้เซ็ตเกาะขึ้นฝั่งกันครับได้หนึ่งตัวก็เอาละวันนี้สุดยอดหนึ่งมะนาวครับ เอาละ วันนี้ก็ขึ้นบ้านยังเสืออีกแล้วครับผมนี่เนาะ
ดูใหญ่ๆครับ
ช่างดูสุดยอดครับนี่ขึ้นบ้านยังเสืออีกเลย
ผมว่าสองโลพอดี
เราจะไปลองชั่งดูครับ
ครับก็มาถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวชั่งให้ดูครับผมว่ากี่โลนะครับ ผมว่าสองโลพอดี โอ้ย โลแปดครับผม
ได้เมนูหนึ่งมะนาวกินข้าวเช้ากันเลยวันนี้
ขาดหน่อยไปเลย
โทรตามทีมงานมาแล้วเด้อครับอันไกลปัจจุมาอยู่อ่ะเดี๋ยวกินปลาหนึ่งกันครับ <laughs> อืมนอนหนุนผักซะ แหมหล่นซึงเลยพี่น้อง
ไข่ยัดกันครับ
ดับข้าวครับดับข้าว โรยเกลือนิดๆมาพร้อมแล้วครับ
น้ำเดือดนะครับ ตัก
สักยี่สิบสามสิบนาทีก็ได้กินครับ ระหว่างรอปลาสุกครับเตรียมน้ำจิ้มครับพี่น้อง น้ำกระเทียมดองครับ น้ำตาล ผงนัว กระเทียมครับ น้ำปลาเล็กน้อย มะนาวครับ จวด อืมปรุงรสตามใจชอบครับ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆครับ เอาละเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ไปราดบนตัวปลาเลยครับ
อ่า นี่มะนาวด้วย
ซุปแล้วล่ะครับพี่น้องนี่เนื้อหวานจ้อยเลย
ราดเลยครับ
ไอขึ้นดู ไอความอร่อย <laughs> ราดเลยนี่โอ้นี่ครับ
ครับ
ราดลงไปเลย อืม กระทะกระทะเมนูนี้พี่น้อง ได้กินเรื่อยๆครับช่วงนี้ตั้งแต่ดักลอบมานี่ <laughs> ทั้งปลาช่อนทั้งปลานิลครับผมปลาช่อนก็มีแต่ใหญ่ๆเมื่อวานก็ห่อหมกไปตัวหนึ่งปลาช่อน เอาละอีกหน่อยก็เรียบร้อยนะครับ
มุมใหม่จาก นาทีสองนาทีครับกินได้แล้วครับ
อืมเตรียมจานกันเลยเตรียมสำรับกันเลยครับ
มันเขาเนื้อเขาหนัง
มาแล้วมาแล้วมื้อเช้าของเราครับ <laughs> โอ้ยปลานิลใหญ่นึ่งมะนาวครับ อร่อยนะครับอร่อยปลาธรรมชาติครับ กินข้าวกันครับพี่น้อง เอ้าโอ้เดี๋ยวคุ้มหน้าคุ้มตามาจำไม่ได้ไม่พันวิ่งครับผมมามากินข้าวด้วยกันพอดีเลยผมโทรชวนไว้ในกลุ่ม ส่งข้อความไว้ในกลุ่มมาละเริ่มมาละทีมงานเรามามากินข้าวด้วยกัน ใส่หินกินปลาหนึ่งใหญ่ครับปลาปลานิลใหญ่อ่ะกินปลาหนึ่ง โอ้ ชิมเลยครับชิมเลย นั่นละโอ้
อืม
ยโลแปดจ้ะตัวนี้
อืม
ตั้งแต่หลังที่สองเลยเลยไปถึงก็อู้สุดยอดเลยมามาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ
ต้องจิ้มจิ้ม
อืมอืม
ทำหนึ่งมะนาวไงต้องจิ้มจิ้มมันนี่
มา
มันก็จะไปเปรี้ยวหวาน
อืม
อืม
เนื้อหวานจ้อยเลยเนาะ
อืมพันไก่มายังพันไก่
กำลังมาจ้ะเอากินเลยกินเลยปลาแม่ตัวอย่างใหญ่เนี่ยยังกินไม่หมดพอซีกเลยนี่
ต้องทาสมัยเนาะฝีมือพุ่มนี่พุ่ม
จ้ะเขาถามจ้ะฝีมือวันพุ่มเนี่ย <laughs> คือเยอะนะทำอาหารเก่งอยู่เด้
เออ
โอ้ยนี่พี่น้องดูเนื้อ เนื้อเน้นๆเลยครับปลานิลธรรมชาติเนาะเนื้อหวานจริงๆครับมันสดได้ได้มาก็ ทำเลยครับ ไม่ต้องมีน้ำจิ้มครับจิ้มก็น้ำเขาเรียกว่าน้ำสต๊อปมันนี่ แค่นี้เข้ากันเลย อืม นี่เลย <laughs> มา
เนื้อยังหวาน
เรื่องหวาน อืมพี่น้อง
หวานจ้อย
ปลาสดปลาสดนะพันวิ่งนี่ นี่ครับนัดมาคุยกันเรื่องผึ้งครับว่าจะออกไปหาผึ้งกันนะครับเดี๋ยวนี้บางทีกินข้าวเสร็จก็จะออกไปหาผึ้งกันครับ รวมทีมงาน <laughs> มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วทีมงานเรา โอ้ยเลิกยิงซะป๋านะสู้ลอบไม่ได้ดอกฮะ
เอาฝาไปต่อไง ฝาต่อไหม
สู้ลอบไม่ได้ดอก <laughs> เอามาพี่น้องทีมงานผมมาเพิ่มแล้วครับพันไก่ครับผมพันเอสไม่วางนี่
อันนี้ทำปลาหมึกอะ
ทำปลาหมึกโอ้ยังว่านะครับพอข้าเนาะพอข้าปลาหมึก
คนขยันมีเลย
เอาเอา อู้ยังแซ่บเอาเขาก็มี กินไปครึ่งหนึ่งสามสี่คนเชื่องอิ่มกันเลยนะพันวิ่งเนาะ
เชิญเริ่มเริ่มจะแน่นแล้วนะ
พันพวกหมอก็อิ่มให้พันวิ่งแล้วเด้อ
มันดีว่ะ
เอาถามไหม
เอ้าพี่ไก่ไปเจ้าเหนื่อยไหม
เออ
อืมอย่าขิงเขา
นายเจ้าอยู่บ้านทุกวันน่ะ เจ้าอยู่บ้านทุกวันหกโมงเช้าออกไป
เออเดี๋ยวทีขิงเลย นอนรอนอนรอ
นอนรอนอนรอ
เขาเรียกว่า เสือนอนกินในฟาร์ม
อืมเดี๋ยวนอนกินนี่มา
วอยขึ้นต้นไม้อะตาคัดหมด
โอ้ยว่าว่าไปเถอะเองก็ชอบยิงกันนั่นแหละนี่อีกหน่อยเดี๋ยวไปหายิงป่ากับพี่น้องเอาความสนุกสนานกันเนาะ
เล็งอยู่น่ะจ้องอยู่น่ะ คอมมันอย่างเดียว
อืม
เอาเลยนะอิ่มแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาอิ่มจริงนี่พุ่ง
อิ่มจริงไง
น้ำจิ้มเฮ้ย เขากินงี้
อันนี้อร่อย อร่อย
เขากินงี้ อืม ลุยเลยพันวิ่งชอบกินกินเลยครับ
ปลานิลของชอบอยู่แล้วครับ
ลุยเลยครับเออดีใจครับผมหามาอะไรก็มากินกับทีมงานครับ นั่งคุยกันเล่นไปถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับทีมงานผมก็มีช่องกันทุกคนครับผมนี่ก็พันไก่นะครับในช่องไก่คนหากินครับผมพันวิ่งครับนี่ช่องพันวิ่งบุกตะลุยครับผม
ครับผม
แล้วก็ฝากชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งเลยนะครับพันภูมิเลยมัวจะไปซื้อของอยู่ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
ขออร่อยต่อครับอร่อยจริงครับผมสุดยอดเลย
วางช้อนไม่ได้เลย
เอาเลยเอาเลยมาดิ ผมได้กินเรื่อยๆอยู่หลอบกับดักอยู่นั่นแหละแล้วก็มั่นใจว่าจะได้อีกแน่นอน